ไปติดตามการแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า กันครับ อำเภอบ้านไผ่จัดกิจกรรมรณรงค์สร้างการรับรู้ป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรตามมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่เกษตรกรรม นายบันเทิงชาวสวนเกษตรอำเภอบ้านไผ่มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่เป็นตัวแทนร่วมจัดกิจกรรมรณรงค์สร้างการรับรู้ป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรตามมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรกรรมของกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์โดยใช้หลัก สาม อาร์ โมเดล สาม เปลี่ยนมาตรการและโทษทางกฎหมายรวมถึงบทลงโทษและก็เก้าทางเลือกนะครับจัดการเศษวัสดุทางการเกษตรและส่งเสริมการปลูกพืชใช้น้ำน้อยตามนโยบายรัฐบาลและนโยบายของรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ให้มีการลดพื้นที่การเผาในพื้นที่การเกษตรโดยเป้าหมายนะครับได้มอบให้กรมส่งเสริมการเกษตรต้องมีการลดพื้นที่การเผาให้ลดลงจากเดิมครับ
ทั้งนี้ค่ะก็เพื่อสร้างการรับรู้ตามมาตรการดังกล่าวนะคะจึงได้จัดกิจกรรมรณรงค์สร้างการรับรู้ป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรขึ้นโดยมีนายวันลบวลัยศรีปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอบ้านไผ่เป็นประธานพิธีเปิดมีเกษตรอำเภอสายสองเจ้าหน้าที่สายสองและเกษตรกรบ้านหินขออภัยค่ะเกษตรกรบ้านหินตั้งนะคะหมู่หนึ่งอำเภอบ้านไผ่เข้าร่วมงานเจ็ดสิบรายค่ะเกษตรกรอำเภอแวงน้อยห้ารายหนองสองห้องห้ารายแวงใหญ่ห้ารายรวมสิบห้ารายสถานที่บ้านหินตั้งหมู่ที่หนึ่งตำบลหินตั้งอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นค่ะ